คำว่า
พี่อยากได้คำนี้ ลงมากเลย
ว่า
ขยันถ่ายจังเลยไอ้เหี้ย
ขยันถ่ายจังเลยไอ้เหี้ย
แผลที่นี่ขยันจริง
สเปคแมกกาซีนนะเมื่อวานเห็นถ่ายรูปยันดึกโอ้โหขยันเหลือเกิน
ๆไม่ขยัน ยังไม่ได้นอนเลย
ได้ไปกี่รูปได้กี่รูปได้กี่รูป
รูปเด็ดๆไม่กี่รูปหรอกคนเรา คนต้องถ่ายเยอะ
ลั่นนิดหน่อยพออะของดีไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่ ถูกต้องเป็นมัน
เฮ้ย
เพราะเอามาน้อย
ร้องออกมาน้องกูเห็นในกระเป๋าไม่มีเป็น10 ก้อนเลย ไอ้นี่สรุปพี่เปลี่ยนหัวเทียนแล้วเหรอเนี่ย
อีกครั้งนึงมา
เคโคตรสุด
ดู
เนี่ยดูเนี่ย เดี๋ยวเปิดลมให้เดี๋ยวผมเปิดลมให้เดี๋ยวลมหมดพี่
นี่ มันจะมีแบบที่ถ่ายรูปมีอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยดูนี่นะพี่
ตั้งตีอยู่
โอ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแบตจะหมดป่ะพี่
แป๊บเดียวได้เลย
โอ้ย
เปิดวาล์ว
เห็นรู้ยังพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อล้างคาบูเหรอพี่
ใช่
เฮ้ยจ้า
ไล่นมหนู
ยังเฉียบ ใช้อ๋อรถถุงลมก็ดีอย่างนี้แหละ
อีกที โอเคพอครับ
รถถุงลมก็ดีแบบนี้แหละครับโอ้โห เฟี้ยวจัด
ได้เหรอได้แล้วประกอบเลยพี่ ก็ ใครที่ทำได้จับให้ทำเองเลยอ่ะ
ไปเปิด
จะได้เป็น
เฮ้ยมันต้องล้างกรองอากาศไหมพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวปีหน้า ทีม service ก็พี่กับผมแล้วแหละ
<laughs> Classic Revival ก็มีพี่แม็กซ์แล้วครับผม
ใช่เพราะ ผมคนเดียววิ่งไม่ทันนะ2 คัน 3 คันเนี่ย
กลับพุ่งลงไหมพี่
<laughs> นี่กำลังล้างคาบูอยู่นะครับคือคันนี้เหมือนแบบว่ามันแบบเบาๆแล้วดับอะที่พี่แบงค์วิจัยฝุ่นเขาขับมานะครับอันนี้ก็เป็น2002นะครับดูสภาพรถดิสวยมากแต่ว่าทักษะการล้างก็คือพี่เขาต่อจากปั๊มลมครับ นี่ ต่อเป็นแบบตัว service ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือต่อสายออกมาแล้วก็ไปล้าง ใช่ไหม เดาว่าใช่ นี่ต่อจากตรงเนี้ยนี่ต่อจากตรงเนี้ย แหมรถที่มีถุงลมแบบเนี้ยก็จะมีลมแบบนี้แหละ เฮ้ยโอ้ยง่ายเลย โอ้พอสะอาดแล้วง่ายเลยรถคาบู โอ้โห
หัวฉีดยังไม่ติดเลยนะ
สุดยอดสุดยอด
เอาไปก่อนแล้วนะ
ได้ครับก็ใช่ตั้งแต่วัยรุ่นเลย
โหนี่รถ daily use ของพี่เขาเลยนะ
ได้ต่อคุณปู่มาอีกทีด้วย
ได้ต่อคุณปู่มาเป็นแบบ Beetle นะ โหดูภายในนี่ดูกระจกเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรดูกุญแจเฟี้ยวจ้าด โอ้โห
ภายในดีซื้อตั้งแต่ป้ายแดงเลย
สุดยอดโอ้โหนี่รถป้ายแดงเลย เขาจะแบบแสงปิดเขาจะแบบนี่มันจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ กลิ่นกรอนกลิ่นอะไรอย่างงี้นะ โอ้โห สวยว่ะ สวยแบบ Volkswagen Beetle นี่เข้าไปมาหมดแทบทุกงานแล้วนะ แบบพอ นั่งแล้วแบบว่า
แล้วมันจะมีแบบโปรโมชั่นอะไรสมัยก่อนที่เขาแบบมันได้ราคาถูก เราดับเยอะเหรอ
อ้าว เมื่อกี้ยังติดอยู่เลย
แม่ไม่ติดอีกแล้ว
ระหว่างการเดินทางก็จะ มีอะไรแบบนี้นะ ติดให้ชื่นใจแล้วก็ไม่ติดแย้ว ก็ต้องมาซ่อมกันต่อนะครับเพื่อเดินทางไปกัวลาลัมเปอร์ นะครับ
ออกมาฟันขาลั่นลั่นลั่นเลยเหี้ย
มีคนทำคนมาเลเลือดออกนะครับผม
พี่มันชนไม่แรงนะผมก็คิดว่าแบบเปิดประตูไปแล้วแบบชนปึ้งฮะแล้วแบบ ขอโทษขอโทษแล้วจะแยกย้าย แม่งบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมองตีนปุ๊บเลือดแม่งพุ่งเลยพี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คือจังหวะแม่งแบบพอดีเป๊ะตรงนั้นพอดีอ่ะ
เบาๆเองพี่แบบกึกแล้วแบบแม่ง เงียงแม่งแบบปึ๊กเขา
เพราะมุมมันใช่เลยไง
ใช่พี่
แม่โอกาส1 ในล้านได้ไหม โอ้โห แล้วไปโรงพยาบาลที่ไหนอ่ะพี่แบงค์
ที่สำคัญคือไปโรงพยาบาลมันเหมือนมีโรงพยาบาลแบบรัฐบาลเว้ยไม่เป็นโรงพยาบาลนพเหมือนนพรัตน์อ่ะคือแบบเฮียไปถึงแบบคนแม่งเต็มหน้าโรงพยาบาลเลยเด็ก
ตอนเวลา 4-5 ทุ่มเนี่ยนะ
แบบมันรอคิวกันอ่ะเด็ก
ว่าอยู่หายไปไหน
เด็กเด็กแม่งไอ้นี่กันแบบ รอคิวกันแบบนอนนอนรออ่ะแม่งก็แบบกว่าจะแม่งจะทำแผล คือแม่งบอกว่าถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลแม่งจะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
รอเอ็กซเรย์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้เหี้ย เอกชนก็ไม่ได้แพ้เท่ารัฐบาลเลยช้าชิบหายทำงาน
ที่นี่เหรอ
แม่งจะเป็นลมเนี่ยแม่งบอกแม่งมึนหัวเหี้ยเลือดแม่งออกเยอะแม่งแบบแม่งเห็นเลือดอะ แม่งมึนหัวเหี้ย
โอ้โห
ไปแล้วเหรอ ไปก่อนเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวก็ตามเขาไปด้วยกันเนี่ยพี่ไปด้วยปะ
อ๋อนึกว่า ไปไหน
ไม่ได้ไปกับเขาเหรอ
ปัญหาของ EF คันนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่า น้ำมันมาแล้วไฟมาแล้วแต่ว่า หัวฉีดมันไม่สั่งยกนะครับตอนนี้พี่ฟางก็เลยทำจานจ่ายใหม่อยู่นะครับตอนนี้ ประกอบจานจ่ายกันแม่งมาเลยโคตรโหด เยี่ย ซึมแล้ว สรุปมันเป็นที่อะไรนะพี่สุ
คอย พัง
คอยพัง
จานจ่ายพังจานจ่ายพัง
ก็เลย จานจ่ายพังก็เลยยำสองชุดเอาใช่ไหม
คอย พังคอย ใช่
เหี้ยเฟี้ยวจัด
คอยพังคอยพัง
ฮะ
แล้วอีกลูกแม่งหัวฉีดไม่ยก
ก็เลยต้องยำสองลูกมารวมในอันเดียว
ใช่
สรุปไอ้ลูกที่พังก็คือโยนทิ้งแม่งไปเลย
เปล่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผื่อมี
รถดึงหน้าว่ะพอมันซึม
เฮีย
โอ้โห
ยิ้มแล้ว
แน่นอนว่ะ แน่นอนว่ะ
ขึ้นไปอาบน้ำต่อแล้วเนี่ย
เขาปิดคือด็อกแล้ว ใส่
ไอ้เหี้ยรถติดแล้วว่ะ ดีใจแล้วรถติดครั้งนี้
ใหญ่มากเลย ไม่เคยทำรถได้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย
จริงไหมเนี่ยอันนี้พูดจริงไหมเนี่ย
จริงจริง
ครั้งแรกเลยเนี่ยอย่างเฟี้ยว
เนี่ย ฟังเสียงให้ดีอะไรก็คือ
อ๋อพี่เขามาจอดกินข้าวอ๋ออาการเดิมเลยครับสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยาก ต้องล้างคาบูพ่วงแบตแล้วครับตอนนี้ พ่วงแบตป่ะพี่ ต้องพ่วงแล้วล่ะ
เพราะเมื่อกี้เราเข็นติดไง